ในวันนี้คุณจะมาเล่น Mini World Creator นะ โอเค สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ไลฟ์ Terraria Merge Arena แต่ผมจะเปลี่ยนเป็นไลฟ์ แต่อาจจะเปลี่ยนนะ อาจจะเปลี่ยนเพราะว่า Merge Arena อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ ก็เลยอาจจะว่าไม่มี Merge Arena อาจจะไลฟ์แค่2ไลฟ์ก็พอเนาะไม่เป็นไร อาจจะแค่2ไลฟ์นะ เพราะว่าไม่มีเกมอื่นเล่นนอกจาก พวกนี้แล้วล่ะ ผมก็เลย งั้นก็เอา Terraria กับ Mini World แล้วกัน Mini World 30 นาที แล้วก็ Terraria 30 นาที อีกไลฟ์ก็จะเป็น Terraria นะ รอก่อนนะ 30 นาที เล่นๆ สบายๆ รอก่อน โอเค เดี๋ยวไปแจมคนออนไลน์กันนะ ช่วงนี้ไม่อยากเล่นโซโล่เท่าไหร่ ไปอยากแจมคนออนไลน์มากกว่า อยากไปแจมคนออนไลน์มากกว่าสิ แล้วก็ทั่วไปอะไรต่างๆ แน่นอนผมจะเลือกเป็น ไขปริศนานะ หรือว่า puzzle นั่นเอง มาครับ 1.17 ฉันขี้เกียจอะไรเนี่ย Backroom ยิ้มโทรเอาชีวิตรอด คุณจะเลือกใคร สร้างบ้านต่อต้าน โอ้โห น่าจะติดมากเกินละ เล่นหาสวิตอะไรอย่างเงี้ย อู้สร้างขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน เยอะนะ เลือกใครดีอะไรเงี้ย เยอะมาก คุณจะเลือกใคร เยอะจริง เล่นซ่อนแอบ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บัคโบเครตอะไรวะเนี่ย Mini World โบเคต โอเค หาเกมเล่นกันนะ โรงเรียนสร้างอ่ะงั้นไปวงจรไฟฟ้าแล้วกันไม่มีก็ไม่มี เรือนจำเพชรอินโดเท่านั้น จะทำอะไรนะขี่ขอว่าในวันสัญญาณโอ้โห มีซุปเปอร์มาร์เก็ตไทคูนด้วย อะไรวะเนี่ยเกมแนว puzzle ไม่มีเลย งั้นก็ไปดูแนวใหม่ปลากลัว วิ่งเย็นๆบนน้ำ Escape Candy Land ราชาและราชินีแอบเกี่ยวไหมเนี่ย อะไรคือบล็อกต่อสู้ ใช่บล็อกเยอะคลิปหายบอกเลยบล็อกโคตรเยอะ แต่ก็ไม่ควรพูดนะ เบสวอล เกียร์อะไรนะเกียร์วิวัฒนาการอะไรวะเนี่ย เบสวอล Attack on Titan เปิดไมค์ผจญภัยก็ หรือว่า Adventures ร้านโทรศัพท์เกี่ยวไหมเนี่ยกับการผจญภัยเนี่ย กองขนส่งค่าโทลี่กองฮะกองขนส่ง ต่อสู้กับซอมบี้โปเกมอนสร้างบ้านของคุณเองก็ไปสร้างบ้านที่ครีเอทีฟก็ง่ายๆเว้ย สร้างเมืองเรามายังมีชีวิตอยู่โอ้โห เรามาสร้าง map กันไหม เราจะมาทำอะไรดีระหว่างจะไปเล่น map ออนไลน์จะมาเล่นแบบกลัวจะไปเล่นเอาชีวิตรอดหรือจะสร้าง map อย่าไปสนไม map อันนี้มินิงั้นสร้างเกมเองเลยแล้วกัน นี่เรามีอันนี้ hard puzzle อะไรเนี่ย สร้างอะไรของผมเนี่ย เฮ้ย ใช่เอาชีวิตรอดใช่ถูกต้อง งั้นไปเอาชีวิตรอดกันเลยต่อจากตอนที่แล้วเลย <sighs> งั้นก็เอาไปเอาชีวิตรอดซะอะไรเนี่ย ไม่เคยไปเล่นนานไม่รู้เหมือนกันอันนี้คือสคริปต์ โอเคงั้นไปเลยหา puzzle เอ้ยซิวนี่ ไปดูไม่เป็นไรงั้นเล่นเลย จะเล่นคนเดียวหรือเล่นออนไลน์ครับ <laughs> เล่นคนเดียวหรือเล่นออนไลน์ ออฟไลน์ เท่ากับ1 อัปเดตใหม่ ผมบอกว่าออฟไลน์เท่ากับออฟไลน์เท่ากับ1ออนไลน์เท่ากับ2จะเล่นออนไลน์หรือออฟไลน์ดี ถ้าเล่นออฟไลน์ก็จะปลอดใจดี แต่ถ้าไปเล่นออนไลน์ก็จะได้สนุกขึ้นแต่อาจจะมีแต่เกรียนบ้างอะไรเงี้ย จะเล่นออนไลน์หรือออฟไลน์ <laughs> รอคำตอบอยู่นะ โหวตเลย1หรือ2งั้นก็เล่นเดี่ยวไปก่อนแล้วกัน ไปเล่นเดี่ยวกันเถอะ <sighs> มา วันนี้เรากลับมาใน Survival อีกเหมือนเดิม เริ่มต้นเราต้อง ไปหาแร่โลหะผสมทองแดงที่อยู่ในมือเมื่อกี้แต่ไม่รับ <laughs> งั้นก็ต้องทำการ โอ้โห อย่าง quest ของเราก็คือเก็บแร่โลหะผสมทองแดงจำนวน1อัน ผมคล้ามา2อันแล้วกัน มาอีก2อันแล้วกันนี่ไม่เยอะ ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่ อาจจะค้างๆหน่อยๆนะ โอ้แหลกแหลกแหลก เอ้ยเหรอ ดีเดี๋ยว เราต้องทำหินมีคม เราต้องทำหินมีคม ซึ่งหินมีคมอยู่ตรงนี้ เราต้องใช้หินมีคมเท่านั้น เพราะงั้นเราต้องคราฟร้อนกลับมาก่อน อันอาจจะแหลกๆหน่อย มาอีก1อัน เราจะได้ขุดลงไปสักที โอ้แหลกแหลกแหลกจริงแหลกจริงยังแหลกเลย มา อัพ ตื้อ เราคราฟไฟก่อน มันยังไม่มีเยอะ แต่ก็ยังน่าจะเยอะแล้วล่ะ ในด้านหลังกระเป๋าเนี่ย เหมาะยังเล่น เกม Clash of Clans อยู่เปล่า อ๋อ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นแล้วครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเบื่อ Clash of Clans เต็มที่แล้ว มันเบื่อ Clash of Clans มากเต็มที่มาก มันเบื่อ Clash of Clans แล้ว ก็เลยต้องมาเล่นอย่างอื่นบ้าง ตอนนี้เบื่อมากบอกเลย เบื่อมาก ไม่ค่อยได้กลับเข้าไปเล่นแล้ว เพราะฉะนั้น Clash of Clans ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ลงเนาะหรือว่าช่วง เพราะงั้นเราจะมาเล่นเกมอื่นที่ไม่ใช่ Clash of Clans เนาะ เพราะว่า Clash of Clans เนี่ยมันเป็นเกมที่แบบมันต้องเล่นแบบ เล่นแล้วเล่นเล่นเล่นหลายๆครั้งอะ ไม่ใช่เล่นแต่ติดต่อกันครั้งเดียวอะ งั้นเราก็คุยกันต่อเลย ขุดไปด้วยดูกับคนดูไปด้วย อย่าบีไลท์เทอเรีย ยังไม่เจออะไรเลย พังอีกอันหนึ่งแล้ว จุดเริ่มต้นของยุทธสำริดใช่ครับ ยังมืดเลย โอเคเครื่องขุดหินเลเวล 1ละ <laughs> ดูเหมือนว่าการเชื่อมต่อโอเคลด bitrate มี นี่ไงฐานเจอแล้วเราจะได้ นี่ฐานสิ่งสำคัญเลย ช่วงแรกเราสามารถ ช่วงแรกเราสามารถใช้ไอเนี้ยในการทำได้แต่ช่วงหลังๆเนี่ยเราไม่สามารถใช้ถ่านทับได้นะ เราต้องใช้พวกท่อนไม้อะไรเท่านั้นเพราะงั้นขุดถ่านเพื่อไปเอาเผาอย่างเดียวครับ ฮะ นี่ไง แร่ที่ผมว่าต้องการ วางก็ครับทองแดง เหล็กนะ แล้วก็เหล็กนั่นเอง เตาเผาก็มีเหมือนกันเตาเผาก็จะมีขั้นหินเหล็กแล้วก็ ขั้นหินทองแดงแล้วก็เหล็กเนาะ นะเพราะงั้นมันก็จะแตะซึ่งแต่ละขั้นจะสามารถเผาได้แตกต่างกันไปและหากเราเอาตัวนี้หากเราเอาแร่ไปเผาในระดับที่ limit อยู่ที่สูงกว่ากับ limit ที่ต้องการตั้งเอาไว้มันจะได้ผลผลิตเยอะกว่าอีกด้วย อย่างเช่นเราเผาแร่โลหะผสมทองแดง ในขั้นเหล็ก เราจะได้สิ่งนี้ละหนึ่งแร่จะได้เท่ากับ3ชิ้นนะ ก็คือเยอะมาก ก็คือคุ้มสุดๆ โอ้ขุดยากเหลือเกิน เราภารกิจเสร็จแล้ว ต่อไปก็คือหลอมเพื่อรับแดงทองเหลือง หลอมเลย เราทำตามภารกิจหรือว่า quest นะ เนื้อตอนสุกที่จริงมันเป็นเนื้อหมูแหละ แต่ว่าเขาเปลี่ยนและเขานำหมูออกจากเกมแล้วเอา เหมือนแบบแกะแต่น่ารักมากอ่ะ เอามาใส่ในเกมแทน มันก็เลย สิ่งนั้นเรียกว่าตอนนะ คือเอาหมูออกจากเกมแล้วเอานิสัยเข้าไป จริงๆนะทำไมมันชื่อมันมีภาษาอังกฤษหลงเหลืออยู่ เพราะว่าทีมงานไทย ที่กำลังทำงานอยู่ในวิดีโอเขาลาออกหมดแล้วนะ ผมได้ยินอยู่ ก็เลยแบบว่าเราไม่ได้สามารถ เราก็เลยไม่เขาก็เลยใช้ Google Translate แปลมันก็อาจจะแปลไม่ได้ครบเนาะ นี่ไง เห็นไหมด้านซ้ายเนี่ย ถ้าเราใช้ในเตาเผา ถ้าใช้ในอุณหภูมิกลางก็จะได้2อัน ได้อุณหภูมิสูงได้3อันอย่างเงี้ย เราเผาแล้วก็ได้ แต่แนะนำว่าเอาถ่านนะ เพราะว่า นอกจากถ่านไม่สามารถทำอะไรได้เลย กดตรงค้างนี้เพื่อเอานี้ใส่ให้หมด โอเค รอเลย ต่อไปก็คือสร้างเตาหลอมทองแดง เพื่อที่ว่าเราจะได้ขึ้นในขั้นสูงเข้าไปอีก ผมก็เอามาอธิบายในเทคนิคหน่อยนะ เพราะว่าผมก็รู้เหมือนกัน เป้าหมายของเราคือกำจัดบอสว่างเปล่านะ ที่เราไปดูในโปรเจคเตอร์เนี่ย มันคือ quest นะลองอ่านดู มันก็จะเป้าหมายของเราแน่ๆล่ะ ให้คุณไปซ้ายซ้ายสุดๆเลย นี่ The Void เราต้องกำจัด The Void ให้ได้ เนี่ยง่ายๆเลย เราไม่ค่อย craft ไม่ เราจะ craft เราต้อง craft แน่ๆแหละก็คือกล่อง เพราะว่าเดี๋ยวของก็เต็มอะไรอีก craft กล่องเลย กล่อง craft กล่องแป๊บ แล้วก็ต้องวางกล่อง ไว้ตรงนี้ วาง ใส่ของที่ไม่จำเป็นลงไปเยอะอยู่นะ กดฝั่งซ้ายเอา กดฝั่งซ้ายเอาไปข้างขวานะ เก็บไว้ก่อน เก็บของวางอย่างไว้ก่อน เฮ้ยอันนี้ใช้มัน เอาของสับแล้วก็ใส่เข้าไปก็ได้แล้ว จัดแป๊บ เรียบร้อย ฝนก็จัดเหมือนกัน นี่ไม่ได้ใช้ เอาวางไว้ My name is Shishi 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 ตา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 ดาดา เราได้นี้มาทั้งหมด6อันเรียบร้อย ใส่เอากลับให้หมด เราได้แท่งทองแดงมาครบแล้ว สิ่งที่เราต้องทำก็คือเตาหลอมทองแดงที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้ไป เรียบร้อย ภารกิจสำเร็จเตาหลอมทองแดง เราจะไลฟ์30นาทีเหมือนเดิมนะฮะ ไลฟ์กี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้17นาทีแล้ว แต่ขอลด bitrate หน่อย เอา คนหายหมด ทำการขุดกันต่อไปนะ บัฟเฟอร์รัวๆเลย นี่ไง เห็นไหม ควรเอา shovel มาด้วย ไม่ได้บอกเลย แต่ก็ควรเอา shovel มา เพราะว่ามันมีบางกองที่มันเป็นดิน แบบที่เห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้เลย จัดแป๊บ หินมาลาไคต์ ลูกศรหิน ไม่เอา บายบาย ช่วงนี้ไม่มีธนู งั้นก็ข้ามไปก่อน กินอาหารก่อนกินผลไม้ป่า อ๋อไม่ใช่ พูดผิด กินฟรีเลยหายฟรีเลยปะโถ Be like that is too easy to you Marita Marita you ทั้งหมด240อันเลย เอาไว้ทำอุปกรณ์ต่างๆ ทำ อือหือ เต็มกระเป๋าบอกเลย แบบนี้ผมจัดตรงนี้ปึ้งเรียบร้อย อืม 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 คุยกันต่อไป ถึงไหนแล้ว26นาทีแล้วใกล้จะเสร็จหมดแล้ว ใกล้จะหมดแล้วอีก4นาที4นาที30นาทีปุ๊บผมจะปิดไลฟ์เลยนะ โอเคแล้วเจอกันในไลฟ์ Terraria โอเคนะ ช่วง อันนี้คือขุดกันแบบอย่างเดียวเลยนะขุดกันอย่างเดียว เยี่ยมไปเลย แบ็กยูคงแบ็กยูเคอะไรอย่างเงี้ย อะไรวะเนี่ยผมไปพูดเรื่องยูเครนเซียแล้วผมจะไม่พูดมันแล้วกันนะ มา พรุ่งนี้ผมก็จะไม่มีไลฟ์เหมือนกันเพราะว่า ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจไลฟ์ ผมไลฟ์ไปแล้วสัก6ไลฟ์เลยสัก5ไลฟ์เลยอะคือเยอะมาก เหมือนจารีน่าไม่เสถียรอาจจะไม่เสถียรหน่อยนะเพราะว่ารอนเกมนานมาก ก็เลยอาจจะไม่ไลฟ์แล้วกันนะวันนี้ ไลฟ์แค่2ไลฟ์ก็พอ แนวโน้มนะ ปึ้งร้อย รอปึ้ม ปึ้ม28 นาทีโอเค ขุดมาไกลมากแต่ยังไม่เจอเลย เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรตรงนี้แถวๆนี้ไหมเอ้ย พูดปุ๊บแล้วเจอเลย เจอถ่าน แน่นอนโหเป็นคนเอาถ่านนี่แหละ หมายถึงไม่ใช่คนขี้เกียจนะหมายถึงคนที่ชอบเอาถ่านอยู่แล้ว ชอบเอาถ่านที่เป็นแร่ แล้วก็ โอเค 30 นาทีแล้วนะฮะ บ๊ายบายครับ เจอกันใน Terraria Live นะครับ บ๊ายบาย เจอกันนะครับ เจอกัน บ๊ายบาย